I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายติดและกับเกม Zombie Guard เหล่าซอมบี้หิวสมองในตอนที่สามแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจแล้วก็ตามหาอาวุธกันต่อนั่นเองครับผมก่อนอื่นก็ต้องรับของขวัญครับนี่เลยโอ้โหตังเพียบน้ำมันนี่แบบ <laughs> เต็มถังครับผมสำหรับในตอนนี้เราก็สามารถทำภารกิจที่ Main Street ได้แล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มด่านที่สามกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผมเอาละเลือก skill อะไรเอ่ยนี่เลยครับวัคซีนเยี่ยมโอ้โหอันนี้ไม่ดีนะผงกระดูกเหรอ นี่อะไร <laughs> กลายเป็นพิษครับผมมาแล้วครับผม นี่เลยวัคซีนแล้วก็อะไรเอ่ยโอ้โหเฮ้ยซอมบี้มาแบบว่าโจมตีแรงขึ้นนะใช่เหรอวะ โอ้โห รู้สึกว่าจะยิงไม่ค่อยดีนะยิงแบบว่าสายมากขึ้นครับผมพวกซอมบี้ก็ยังกระจอกเหมือนเดิมครับผมมาเลยนั่นแหละวิตังตังตังต้องเก็บก่อน <laughs> ขี้งกครับผมมือ sniper ของเราก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับผม อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหบังอาจนะไอ้นี่นี่อือหือแกจงตายซะเถอะนี่เรียบร้อยธนูโอ้โหธนูดีนะ ธนูนี่แบบว่ายิงกระจายครับผมไอ้พวกซอมบี้ตายซะเถอะเฮ้ยไอ้นี่มันโดดร่มมาครับเฮ้ยอย่าตีอย่าตีโอ้โหยิงจะตีได้อีกนะขนาดกระเด็นไปแล้วไอ้พวกนี้ซอมบี้กากนะซอมบี้กระจอกไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกพวกปืนกลเรานี่แบบว่าโคตรสายนะยิงรัวๆไม่ได้ครับผมโคตรกระจาย <laughs> ฉันหิวเนื้อเหลือเกินก็ไปกินเนื้อที่บ้านแกสิจะมากินอะไรฉันนี่แน่ธนูครับผมจึกเข้าไปแม่จึกเข้าไปโอ้ยเฮ้ยยะไอ้นี่ไอ้ Butcher ไอ้ Butcher ปามีดใหญ่ครับปามีดใหญ่โอ้โหสนุกไหมสนุกไหมฮะ เรียบร้อยครับผมภารกิจเสร็จสิ้นครับขอของรางวัลหน่อยสิตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นตาแก่คนนี้นะครับอ่าได้ห้าสิบสี่บาทครับผมดูเหมือนว่าเรากำลังจะได้เพื่อนมาเพิ่มอีกคนนึงนั่นเองครับผมก็มีน้องๆคอมเมนต์เข้ามานะว่าตัวตรงกลางที่สามารถฮิวฐานได้ด้วยนั่นเองครับผมเป็นตัวของเราในอดีตนั่นเองครับผมโอ้โห เอาละครับตัวนี้นั่นเองไหนดูซิโอ้โหนี่เหรอนี่ไงอ๋อมี skill พวกนี้ครับผมอันนี้ก็คือ skill ซ่อมฐานอัตโนมัตินั่นเองครับผมอัปเกรดครับและนี้ล่ะอันนี้รู้สึกจะทำให้กำแพงของเราแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองครับผมก็เอาสิครับโอเคตอนนี้ก็ทำภารกิจกันต่อนั่นเองครับผมไปลุยกันเลยเอาละคราวนี้เลือกอะไรดีเอ่ยกระถางดอกไม้นะครับนี่ซีเมนต์ครับสุดยอดระเบิดครับกับระเบิดโอ้โหโดนัท <laughs> นี่โอ้โหเดินกันสามตัวแล้วทีนี้ <laughs> มาและจ้าโอ้โหกำแพงนี่แข็งแกร่งครับแล้วก็วางกับระเบิดนะสุดยอดซูก้าลัสนี่โอ้ทำให้การวิ่งของเรานี่เร็วขึ้นครับจัดการเลยเพื่อน sniper สอยครับตอนนี้ได้เวลาสาดกระสุนปับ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 อ่าโอ้โหมันจริงๆครับ มีน้องๆแนะนำเข้ามานะครับว่าให้เราอัพปืนพกของเรานั่นเองครับผมสามารถยิงทีเดียวตายนะครับแล้วก็กระสุนนี่แบบ infinity นั่นเองครับผมโอเคก็น่าสนใจดีนะไหนลองดูซิ อื้อหือนี่ครับซ่อมฐานอัตโนมัติ <laughs> ลองอะไรพี่เล่นเหลือเกินครับผมเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกจะมาทำไมใกล้ๆฮะดูเหมือนว่ากระสุนของเราใกล้ที่จะหมดลงนะอ่าปืนกลของเรานี่กระสุนค่อนข้างจะน้อยนะเอาละยิงธนูยิงธนูนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยปืนตะปูปืนตะปู <laughs> ติดหัวแล้วติดหัวเลยอย่ามาสิเอากระสุนหมดลืมไปกระสุนหมดนี่แน่นี่แน่ไอ้แกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหโอ้โห ดีตายแล้วครับผมดีใจด้วยนะที่ทำภารกิจสำเร็จนะโอเคครับโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีปืนให้เราเลือกนั่นเองครับผมเอาปืนไหนดีครับ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้แล้วกันนี่เลยครับปืนเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จำไว้ด้วยล่ะว่าอย่าลืมอัปเกรดอาวุธนะไหนดูซิอาวุธของเรานะอ่าเปลี่ยนอะไรก่อนดีโอเคอัปเกรดสักหน่อยนึงอัพอีกทีแล้วกันเอาละอัพอีกทีได้ไหมเดี๋ยวก่อนแล้วกันเปลืองตังค์ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองปืนใหม่กันดีกว่าครับผมไปลุยกันเลยมาเอาอะไรดีเอ่ยทีวีนี่เฮ้ยอะไรวะรั้วไฟฟ้าเหรอขยะครับแล้วก็อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วโอ้โหปืนนี่แบบบังหน้าแล้ว <laughs> ไหนดูปืนใหม่หน่อยสิ โอ้โหกลายเป็นรั้วไฟฟ้าครับผม แล้วก็ขยะนี่ไม่มีเอฟเฟกต์ครับส่วนอันนี้ล่ะนี่ทำให้อ่าโจมตีเร็วขึ้นนะนี่แน่เฮ้ยอะไรวะปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่แน่อีอ๋อสามารถชาร์จได้นะชาร์จแล้วก็ยิงโอ้โห กระจายกันเลยทีเดียวครับผมไหนดูซิว่าตัวที่โดนจะเป็นยังไงนะครับนี่แน่โอ้โห เป็นยังไงล่ะนี่อย่างกับฝนกรดนะครับเพื่อนเรายิงรัวมากครับผม <laughs> ยิงกันแบบโอ้โหกระจายแล้วมาใจเย็นๆสิวะ นี่แน่ ปืนน้ำกรดโอ้โหตายเลยทีเดียวกระสุนกดนี่เละเทะโอ้โห มาสุดยอดครับผม สนุกจริงๆครับเอาละครับตอนนี้ก็กำลังชาร์จยิงแบบว่ารัวๆครับผมโอ้โหน่ะตายกันแบบระนาวครับ <laughs> กระสุนน้อยนะแต่ว่าพลังโจมตีนี่แบบรุนแรงเหลือเกินครับผม เรียบร้อยกลับมาแล้วเพื่อนโอเคคราวนี้จะให้อะไรอีกตอนนี้เขาก็มี skill ให้เราเลือกสามอันครับ Airdrop Mortar นะครับหรือว่าระเบิดแสงนั่นเองครับผม Mortar สิครับนี่ขอบคุณครับผมรู้สึกว่า mortar นี่จะเป็นแบบว่าระเบิดที่หล่นมาจากฟากฟ้าใช่ไหมไหนลองซื้อหน่อยสิติดตั้งครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill mortar กันดีกว่าครับผมไปลุยกันเลยโอเคตอนนี้ก็ทำการเลือกถังสีแดงโอ้โหเนื้อเน่าครับซอมบี้มากขึ้น อันนี้ล่ะอุ้ยโอ้โหกำแพงไม่มีตายแล้ววะโอ้ย กระสุนน้อยลงอีก คราวนี้ที่แบบตายชัวร์ๆครับผมตายแล้วเว้ยซอมบี้มามากขึ้นครับ แล้วก็โอ้โห กำแพง <laughs> โอ้รีบซ่อมใหญ่เลยครับผมนี่กระสุนน้อยนะอ่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้เราก็ได้อยู่นี่ critical ด้วยครับเรามีตัวซ่อมกำแพงครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นี่แน่โอ้โหเละเทะอ่ามีพวกมาเพิ่มอีกคนครับตอนนี้เราก็ยิงปืนตะปูไปก่อนครับอ่าตึกตึกตึกนี่แน่ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนจะหมดนี่ครับธนูโอ้โหปักซะปักไปเลยเฮ้ยชึบนี่แน่เออเรียบร้อยน้ำกรดน้ำกรดกัดกร่อนร่างกาย <laughs> พวกซอมบี้ แกมาไม่ถึงบ้านฉันหรอกซอมบี้มันเริ่มมาเยอะครับผมซอมบี้มาเยอะ mortar เลยครับเอาละยิงขึ้นท้องฟ้า <laughs> mortar นี่แบบโอ้โหเมื่อกี้ดูไม่ค่อยมีประโยชน์นะเอากระสุนหมดแล้วเหรอ ทำไงดีล่ะไม่เป็นไรครับซอมบี้ตัวสุดท้ายกลับมาแล้วเพื่อนรู้สึกว่าปืนนายจะกระสุนน้อยเหลือเกินนะนายทำงานได้ดีมากเลยล่ะเพื่อนโอ้โหคราวนี้ได้หมวกนะเอาหมวกอะไรดีเอ่ยอันนี้ดูเหมือนจะเป็นหมวกคนขุดเหมืองเลยนะเอาละขอบใจมากเลยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหมวกกันนะนะเปลี่ยนหมวกครับผมโอ้โห หมวกนี้จะทำให้เลือดของกำแพงมากขึ้นนะครับบวกโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการซ่อมกำแพงแบบอัตโนมัตินั่นเองครับผมใส่เลยครับ <laughs> หน้าตาไม่โคตรตลกเลยว่ะเปลี่ยนตัวสักหน่อยอ่าคนนี้นั่นเองครับโอเคเข้ากับหมวกอยู่ครับผมเอาละครับทำภารกิจกันต่อนะครับผมไปกันเลยเอาถังขยะ โอ้โหไม่เคยจะดีเลยเว้ย <laughs> มาอย่างนี้อย่ามาเลยดีกว่าโอ้โห skill นี่แบบโคตรแย่ครับโอ้ยซอมบี้นี่แบบวิ่งเร็วขึ้นนะกำแพงเละเทะโอ้โหแล้วก็ขยะไร้ประโยชน์ปืนตะปูยิงหัวแตกนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหตาแก่ตาแก่สองนัดไม่ยอมตายครับผมจัดการเลยเพื่อนจัดการเลยเออนั่นแหละเอ้ยอย่าพึ่งตีกำแพงเหรอจ๊ะไอ้แก่นี่โอ้โหยิงธนูยิงธนูรัวๆโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ยไอ้พวกนี้อึดมากนะ ไอ้พวกนี้อึดมากต้องเจอเฮ้ยโอ้โหซอมบี้แม่งวิ่งโคตรเร็วโอ้ย เฮ้ยอันตรายเอาโอ้โหซอมบี้แม่งโอ้ย The Flash หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้ ให้ฉันตั้งตัวหน่อยสิไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอจ๊ะอย่าเพื่อนไม่เอาแบบนี้โอ้โหซอมบี้แม่งโหดมากนะคราวนี้นี่แบบ <laughs> วิ่งโคตรไววิ่งโคตรไวอย่าทำฉันเลยฉันจะกินสมองแกให้หมด ไอ้ซอมบี้บ้า ไอ้ซอมบี้บ้าโอ้โหเละเทะกำแพงอย่าสิเพื่อนนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตัวสุดท้ายแล้วสินะไอ้ Butcher ตายซะเถอะ โอ้โหคราวนี้นี่แบบเหนื่อยมากนะซอมบี้แม่งโคตรไวนายเกือบไปแล้วสินะใช่แล้วล่ะเอ้ยให้อะไรมาอีกโอ้โหคราวนี้มันให้ปืน shotgun มานั่นเองครับผมปืน shotgun มีประโยชน์กับนายมากนะอย่าลืมอัปเกรดซะล่ะไหนดูซิปืนใหม่นะอ่าปืน shotgun นั่นเองครับผมโอ้โห อัปเกรดดีไหม อัปเกรดเลยโอ้โหเปลี่ยนรูปร่างนะเท่ขึ้นเยอะเท่ขึ้นเยอะลองใส่ดูครับผมคราวนี้ก็ได้ปืนใหม่มาเพียบเลยนั่นเองครับผมคราวนี้มาลองปืน shotgun นะเลือกอะไรดีเอ่ยถังสี โอ้โหมันจะมีดีๆสักอันไหมเนี่ย โอ้โหปืน shotgun นี่แบบโคตรเบลเลอร์เทอร์ครับสังเกตดูแล้วนี่เคลื่อนที่ได้แบบว่องไวมากขึ้นนั่นเองครับผมกระสุน shotgun มีประมาณสามสิบนัดนั่นเองครับต้องใช้แบบประหยัดแล้วครับผมนี่แน่ปืน shotgun โอ้โหแบบว่ายิงแล้วก็ชักนะครับทีเดียวนี่แบบรู้เรื่อง สุดยอดนะครับไอตัวนี้เราจัดการเองโอ้โหยิงจ่อยังไม่ตายเลยเหรอเจ๊เอ้ยใจเย็นนะอีเจ๊ตัวนี้มันอึดมากครับโอ้โหนี่แน่ธนูครับนี่แน่ธนูยิงธนูกันแบบรัวๆครับผมนี่แน่นี่แน่ปืนตะปูครับปักปักกระเด็นไปซะกระเด็นไปซะอุ้ยอุ้ยไอ้ Butcher ไอ้ Butcher นี่แน่นี่แน่นี่แน่ สาดกระสุนไม่ยั้งทีนี้ไอ้ Butcher อย่าปามีดบ่อยไม่ชอบ ฝาก sniper จัดการด้วยนะ นั่นเลยครับผม โอ้โหลำบากเหลือเกินนะข่าวนี้ สงสัยมันอยากจะกินสมองนายเต็มที่แล้วล่ะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ หมวกนางพยาบาลครับผม นี่หมวกนางพยาบาลครับอ๋อรู้สึกว่าบวกโอกาส critical นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ใส่เลยครับ โอ้ยอย่างกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครับผม โอเคครับก็สำหรับใน Zombie Guard ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ